สวัสดีค่ะ พบกับ Channel ZoneGus LifeOnTheWorld ในอดีตนั้นนะคะได้มีการค้นพบก้อนทองคำขนาดใหญ่มากมาย ไม่ว่าจะเป็นก้อนทองคำนอร์แมนดีที่มีขนาดน้ำหนักนะคะกว่า 25.4 กิโลกรัม ที่ขุดพบเมื่อปีคริสตศักราช 1995 ที่ประเทศออสเตรเลีย แล้วก็ยังมีก้อนทองคำนะคะ Hand of Faith หรือมือแห่งศรัทธา ที่มีน้ำหนักกว่า 27.7 กิโลกรัม ซึ่งถูกค้นพบนะคะในช่วงปีคริสตศักราช 1980 ในรัฐวิกตอเรียของออสเตรเลีย ซึ่งถือได้ว่าเป็นก้อนทองคำที่ใหญ่ที่สุดที่ถูกค้นพบโดยใช้เครื่องจับโลหะ หรือว่าจะเป็นก้อนทองคำนะคะ Golden Eagle หรืออินทรีทองคำที่มีน้ำหนักกว่า 32.1 กิโลกรัม ซึ่งถูกค้นพบนะคะในเมืองลากินสวิลที่ออสเตรเลียอีกแล้วล่ะค่ะ แต่หากคุณคิดว่าก้อนทองคำเหล่านี้ยังเล็กเกินไปละก็งั้นแอดจะพาไปชม 8 ก้อนทองคำที่ถือได้ว่าใหญ่ที่สุดตลอดกาลเท่าที่เคยมีการค้นพบมาเลยทีเดียวล่ะค่ะ ซึ่งมันจะใหญ่เวอร์วังอลังการงานสร้างสักขนาดไหนนั้นไปชมกันเลยค่ะ Blank Buckley nugget ก้อนทองคำขนาด 49.4 กิโลกรัม ที่ถูกค้นพบนะคะโดยทีมนักสำรวจชาวสกอตที่นำทีมโดยแซมเนเปียในช่วงเดือนสิงหาคมนะคะปีคริสตศักราช 1857 ในช่วงตื่นทองวิกตอเรีย ซึ่งค้นพบนะคะที่คิงโอเวอร์ในรัฐวิกตอเรียของประเทศออสเตรเลีย และได้รับการตั้งชื่อเพื่อเป็นเกียรติแก่ลูกสาวของผู้ว่าการอาณานิคมในขณะนั้น และได้ถูกส่งนะคะไปยังเมืองลอนดอนในประเทศอังกฤษ เพื่อนำไปจัดแสดงที่คริสตัลพาเลซก่อนที่มันจะถูกขายให้กับกองกษาปณ์ในราคา 12,000 ปอนด์และถูกหลอมรวมนะคะกลายเป็นเหรียญทองของอังกฤษนั่นเองล่ะค่ะ Leg of Mutton Nugget ก้อนทองคำที่มีหน้าตาคล้ายขาแกะชิ้นนี้ถูกค้นพบนะคะในเมืองบาลารัตของรัฐวิกตอเรียในประเทศออสเตรเลีย ซึ่งขุดพบเมื่อปีคริสตศักราช 1853 ซึ่งก็เป็นช่วงตื่นทองวิกตอเรียเช่นเดียวกัน โดยมีน้ำหนักนะคะประมาณ 2,144 ทรอยออนซ์หรือราวๆ 60.8 กิโลกรัม ซึ่งพบในช่วงเทศกาลปีใหม่พอดิบพอดีเลยล่ะค่ะ แม้ว่าดูเหมือนจะเป็นของขวัญปีใหม่ชิ้นใหญ่ที่สุดแสนจะล้ำค่า แต่ถ้าว่ามันถูกขายไปในราคาเพียงแค่ 5,532 ปอนด์หรือคิดเป็นเงินไทยในตอนนี้ก็ประมาณ 248,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ คานาอัน nugget และนี่ก็คือโฉมหน้าของก้อนทองคำบริสุทธิ์ที่ใหญ่ที่สุดในบราซิล ซึ่งก้อนทองคำก้อนนี้ถูกค้นพบนะคะในเขตเหมืองทองเซราเพลาดาบริเวณเทือกเขา nugget เมาเทนของรัฐปาราในประเทศบราซิล เมื่อปีคริสตศักราช 1983 โดยก้อนทองคำก้อนนี้มีน้ำหนักนะคะประมาณ 1,145 ทรอยออนซ์หรือว่าประมาณ 60.8 กิโลกรัม ซึ่งถูกพบในช่วงตื่นทองเซราเพลาดาที่เรียกได้ว่าในยุคนั้นเหมืองทองคำแห่งนี้เปรียบเสมือนเหมืองทองแห่งนรกที่ผู้คนมากมายนะคะต่างก็พากันหลั่งไหลกันมาขุดทองที่นี่กว่า 100,000 คนและมีเหตุการณ์ต่างๆมากมายเกิดขึ้นที่นี่ซึ่งปัจจุบันนะคะก้อนทองคำแห่งนี้ได้ถูกจัดแสดงอยู่ที่ห้องทองคำที่พิพิธภัณฑ์บังโคเซ็นทรัลในประเทศบราซิลนั่นเองล่ะค่ะ RNC Mineral 2 Nugget เมื่อเดือนกันยายนนะคะปีคริสตศักราช 2018 คนงานเหมืองเบตาฮันในรัฐเวสเทิร์นออสเตรเลียของประเทศออสเตรเลียได้ขุดพบกับก้อนหินทองคำขนาดยักษ์ที่มีน้ำหนักกว่า 1,600 ทรอยออนซ์หรือว่าราวๆ 63 กิโลกรัมซึ่งถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งการค้นพบก้อนทองคำตามธรรมชาติที่มีขนาดใหญ่ที่สุดโดยคาดการณ์ว่าน่าจะมีมูลค่านะคะสูงถึง 65 ล้านบาทซึ่งเดิมทีเหมืองแห่งนี้จะขุดแร่นิกเกิลเป็นหลักแต่ทางบริษัท RNC Mineral ผู้ได้สัมปทานเหมืองแห่งนี้กล่าวว่าพวกเขานะคะได้พบกับร่องรอยของทองคำที่อยู่ลึกลงไปใต้ดินราวๆ 500 เมตรและคาดว่าน่าจะมีทองคำหลงเหลืออยู่ทางบริษัทจึงหันมาพุ่งเป้าไปที่สายแร่ทองคำและก็ได้ขุดเจอกับก้อนทองคำยักษ์ดังกล่าวนั่นเองล่ะค่ะ Welcome Nugget ก้อนทองคำขนาดมหึมาที่มีน้ำหนักนะคะประมาณ 2,217 ทรอยออนซ์หรือว่าประมาณ 68.98 กิโลกรัมซึ่งถูกค้นพบนะคะโดยกลุ่มคนงานเหมืองจากคอร์นวอลล์ของประเทศอังกฤษจำนวน 22 คนในเมืองวอลลารัตของรัฐวิกตอเรียในประเทศออสเตรเลียเมื่อวันที่ 9 มิถุนายนนะคะปีคริสตศักราช 1858 โดยก้อนแร่ทองคำก้อนนี้ถูกจัดแสดงเอาไว้ที่คริสตัลพาเลซในกรุงลอนดอนของประเทศอังกฤษก่อนที่มันจะถูกซื้อไปโดยกองกษาปณ์และถูกหลอมรวมกลายเป็นเหรียญทองของอังกฤษไปในที่สุดนั่นเองล่ะค่ะ RNC Mineral One Nugget และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งการค้นพบนะคะที่น่าตื่นตาตื่นใจเลยทีเดียวล่ะค่ะ เพราะก่อนหน้านี้ในปีเดียวกัน นั่นก็คือปีคริสตศักราช 2018 เมืองเบตาฮันในรัฐเวสเทิร์นออสเตรเลียของประเทศออสเตรเลีย ก็ได้ขุดพบกับก้อนแร่ทองคำที่มีน้ำหนักประมาณ 63 กิโลกรัมกันไปแล้ว ส่วนนี้นะคะก็เป็นอีกหนึ่งก้อนแร่ทองคำที่มีขนาดใหญ่กว่าก้อนเดิม โดยก้อนทองคำก้อนนี้มีน้ำหนักมากถึง 95 กิโลกรัมเลยทีเดียวล่ะค่ะ ซึ่งสำหรับก้อนแร่ทองคำก้อนนี้นะคะ มีราคาประเมินสูงถึง 100 ล้านบาทเชียวนะคะ Welcome Stranger Nugget นี่ก็คือก้อนทองคำบริสุทธิ์ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีการค้นพบมา โดยถูกค้นพบนะคะเมื่อวันที่ 5 กุมภาพันธ์ ปีคริสตศักราช 1869 โดยมีน้ำหนักนะคะมากถึง 72 กิโลกรัมเลยทีเดียวล่ะค่ะ ซึ่งผู้ที่พบก้อนทองคำก้อนนี้ก็คือชาวเมืองนามว่าจอห์นเดียสันกับริชาร์ดโอเตส ในขณะที่พวกเขาได้ทำการสำรวจบริเวณตอนกลางของรัฐวิกตอเรียในประเทศออสเตรเลีย ซึ่งเมื่อเอาไปตรวจสอบดูนะคะ จึงรู้ว่ามันบริสุทธิ์ถึง 98.66% ซึ่งในตอนนั้นนะคะ ทั้งสองขายมันไปด้วยราคา 9,500 ปอนด์ และพวกเขาก็ตั้งชื่อให้กับมันว่า Welcome Stranger ซึ่งแปลว่าผู้มาเยือนที่น่ายินดี อย่างไรก็ตามนะคะ ทองคำก้อนยักษ์ก้อนนี้ก็โดนหลอมเปลี่ยนสภาพไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ แร่ทองคำก้อนฮอนเทอร์มัน แม้ว่า Welcome Stranger Nugget จะเป็นก้อนทองคำแท้ๆ ที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีการค้นพบมา แต่สำหรับ Hunterman Nugget นั้นนะคะ ถือได้ว่าเป็นการค้นพบแร่ทองคำก้อนที่ยังไม่สกัดที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีการค้นพบมาเลยก็ว่าได้ล่ะค่ะ เพราะแร่ทองคำก้อนนี้มีน้ำหนักมากถึง 290 กิโลกรัมเชียวนะคะ ซึ่งภายหลังจากที่มีความตื่นทองที่เกิดขึ้นในออสเตรเลียในช่วงปีคริสตศักราช 1851 โดยได้มีการพบแร่ทองจำนวนมากในบริเวณธารน้ำนะคะในเมืองนิวเซาท์เวลส์ รวมถึงได้พบทองคำมากขึ้นไปอีกในรัฐวิกตอเรีย ทำให้ภายในปีเดียวกันนั้น มีนักแสวงโชคเดินทางมาที่นี่จากทั่วโลกกว่า 500,000 คนเลยทีเดียว ทว่าทองคำก้อนยักษ์กว่า 290 กิโลกรัมก้อนนี้ ถูกค้นพบนะคะในปีคริสตศักราช 1872 ที่ฮิลเอนในนิวเซาท์เวลส์เช่นกัน ซึ่งถูกพบโดยนักขุดทองชาวเยอรมันที่มีชื่อว่าเบอร์นาร์ดออตโตโฮเทอร์มาน ซึ่งก็เลยตั้งชื่อทองคำก้อนนี้ตามชื่อของเขานั่นเองล่ะค่ะ โดยทองคำก้อนนี้นะคะ สามารถสกัดเป็นทองคำแท้ออกมาได้มากถึง 84 กิโลกรัมเชียวนะคะ เห็นแล้วแอดมีความรู้สึกว่าชาตินี้นะคะ ขอให้ขุดเจอกับเขาสักก้อน ก็ถือว่ามีบุญแล้วล่ะค่ะ แต่ที่แน่ๆนะคะ ที่ออสเตรเลียเนี่ย เมืองแห่งทองคำจริงๆเลยนะคะ เพราะที่นี่เขาขุดเจอทองคำเยอะมากๆ แถมก้อนโตๆทั้งนั้นเลย โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ ที่รัฐวิกตอเรียเนี่ย เรียกได้ว่าน่าไปเยือนจริงๆนะคะ เชื่อว่ายังมีทองคำอีกมากมาย ที่ยังคงหลับไหลอยู่ภายใต้ผืนน้ำแล้วก็พื้นดินต่างๆบนโลกใบนี้ เพียงแต่ใครกันล่ะคะ ที่จะเป็นผู้โชคดีคนนั้น หรือไม่แน่นะคะ คนคนนั้นอาจจะเป็นคุณหรือว่าแอดก็ได้นะคะ หากว่าชื่นชอบคลิปนี้นะคะ แอดก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ